แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อวานเข้าตัวเน้นครับผม หกเจ็ด นะครับผม วันนี้เด่นสี่รองหนึ่งครับ ตัวเน้น สี่หนึ่ง กับ หนึ่งสอง นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมเพื่อเป็นการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมในการสนับสนุนอาจารย์เย่ครับ เพียงแค่ท่านเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจและก็สนับสนุนอาจารย์เย่ได้ครับผม อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผม ก็สรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับ สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมครับ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม เฉพาะกิจครับผม สี่โมงครึ่งพิเศษ ห้าโมงครึ่งปกติ หกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผมเมื่อวานแอดให้เด่น เก้า รอง เจ็ด ครับผม สามตัว สองเก้าหนึ่ง กับ เก้าเจ็ดหก นะครับ สองตัว เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเก้า เก้า อ่า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเก้า ครับผม เจ็ดหก แล้วก็ตัวกัน สองหนึ่ง กับ หนึ่งหนึ่ง ครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจนะครับผม สี่โมงครึ่งครับผม ศูนย์สามสี่ กับ เก้าห้า ครับ รอบนี้ก็เจาะไม่เข้าครับผมได้วิ่งรูดเก้านะครับผมวิ่งรูดเก้าครับ รอบพิเศษครับผม ห้าโมงครึ่งนะครับผม สามสามสี่ กับ สี่แปด ครับผมรอบนี้ก็หลุดไปครับผม รอบปกตินะครับผมหกโมงครึ่งครับผมแปดสี่เจ็ดกับศูนย์สี่ครับผมก็ได้วิ่งรูดเจ็ดนะครับผมวิ่งรูดเจ็ดครับเจาะไม่เข้าครับผม สุดท้ายเลย วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผมรอบนี้แก้ตัวครับผมรอบนี้แก้ตัวได้นะครับผมหกหกเจ็ดกับศูนย์หนึ่งครับก็เข้าหกเจ็ดนะครับผมเข้าตัวเน้นเลยครับผมตัวเน้นนะครับผมเป็นตัวกลับของตัวเน้นครับผมหกเจ็ดเจ็ดหกครับผม สรุปครับผมสรุปสายวิ่งรูดนี้ได้สามเด้งนะครับผมสายวิ่งรูดนี้ได้สามเด้งครับสำหรับสายเจาะก็จะเข้าสองตัวบนรอบ วี ไอ พี ครับผมเป็นตัวเน้นเลยนะครับผมอาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับแนวทางฮานอยครับผมนอยรวม เฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่หกครับผมกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสี่ครับผม เด่นสี่รองเป็นหนึ่งนะครับ เด่นสี่รองหนึ่งครับผม เด่นสามตัวครับผมเด่นสามตัววันนี้นะครับผมสามสี่หนึ่งครับ ส่วนรองสามตัววันนี้หนึ่งสองอ่าศูนย์หนึ่งสองครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาสาม สี่ หนึ่งครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สองครับผมสามตัวรองนะครับผม มาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสี่ครับผมเด่นสี่เด่นสามตัวสาม สี่ หนึ่งนะครับผมก็จะตัดสองตัวเด่นได้สี่ หนึ่งครับผม สี่ หนึ่งกับสี่ สามนะครับ รองหนึ่งครับผมรองหนึ่งรองสามตัวศูนย์ หนึ่ง สองนะครับผมก็จะตัดสองตัวรองได้หนึ่ง ศูนย์ครับผม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่งก็จะแปลงมาจากหนึ่ง สองครับผมหนึ่ง สองตัวครับผม สุดท้ายเลยติดมาจากชุดเด่นครับผมติดหนึ่งมากลายเป็นรองเนาะหนึ่ง สามครับผม สำหรับตัวกันครับผมตัวกันวันนี้จากชุดเด่นก็จะไม่มีครับผมตัดเสร็จหมดแล้วชุดเด่นจะไม่มีตัวกันนะครับผม ก็จะมีตัวกันจากชุดรองครับผมศูนย์ศูนย์ครับ ศูนย์ศูนย์ก็จะแปลงมาจากศูนย์สองนะครับผม อ่าวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมนอยรวมเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผมประจำวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับวันนี้ได้เด่นสี่รองหนึ่งครับผม เด่นสามตัวสามสี่หนึ่งรองสามตัวศูนย์หนึ่งสองครับผม เด่นสี่รองหนึ่งนะครับเด่นสามตัวสามสี่หนึ่งรองสามตัวศูนย์หนึ่งสองครับผม เด่นสองตัวครับผมสี่หนึ่งสี่สามรองสองตัวหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามตัวกันเป็นศูนย์ศูนย์กับศูนย์สองครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับสี่หนึ่งสี่สามรองสองตัวหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามตัวกันเป็นศูนย์ศูนย์กับศูนย์สองครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นสี่รองหนึ่งนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นสี่รองหนึ่งก็นำไปใช้ได้เลยครับผม อ่าสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สี่หนึ่งครับผมตัวเน้นวันนี้นะครับผมสี่หนึ่งกับหนึ่งสองครับ ตัวเน้นก็เข้ามาสามวันติดแล้วนะครับผมสำหรับตัวเน้นตัวเน้นวันนี้ก็สี่หนึ่งกับหนึ่งสองครับผม เป็นไงบ้างครับ มีตัวเลขตัวไหนที่ถูกอกถูกใจกันบ้างไหมครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมเพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ